ครับเจ้าทับทิมขันโยนอยู่นะครับ เสียงทับทิมนะครับ เสียงนกป่านะครับ หลิ่วตันเลยตัวนี้ตันเลยนะครับ นี่เสียงเจ้าทับทิมครับ โอ้เสียงเจ้าพลอยนะครับ เสียงเจ้าพลอยคูใหญ่เลยครับทางนู้นนะครับ พลอย คูใหญ่เลยครับ ติดหรือเปล่านะผมต้องไปดูนะครับ เงียบไปแล้วครับ ยังอยู่ครับผม ยังไม่ติดนะครับโอ้โหคู่กันหนักๆนะครับแล้วก็เงียบไปผมนึกว่าติดแล้วเดินมาไม่มีนกสักตัวนะครับ นี่ครับ ใช้โทรศัพท์นะครับก็จะเบลอๆหน่อยนะ ไม่รู้จะมองเห็นไหมนะครับ ครับเดี๋ยวรอต่อไปครับผม อันนี้ลั่นไปแล้วครับผม เดี๋ยวต้องเดินไปดูก่อนนะครับ ลั่นไปแล้วไม่รู้จะ ติดหรือเปล่าได้ยินเสียงดิ้นไปแล้วครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับผม โอ้โหพะเนียดลั่นครับแต่นกไม่ติดครับ โอ้โหเจ้าพลอยครับ พะเนียดลั่นไปแล้วนะครับแต่นกไม่ติดนะครับ น่าจะหลุดนะครับผมเดี๋ยวเอาลงมาดูครับ โอ้ไม่ติดครับ พะเนียดลั่นเอาเลยครับวันนี้ครับ นี่ครับ เจ้าพลอยนะตีพลาดนะครับ ธรรมดาไม่น่าพลาดนะพะเนียดนะครับ ไม่มีขนครับ พะเนียดลั่นครับแต่ไม่มีขนนะ ผมไม่ได้ถ่ายคลิปด้วยนะครับ แห้วเหมือนเดิมครับวันนี้ แม่น่าเสียดายมาก เลยไม่มีแต้มครับ ไม่เป็นไรครับอาทิตย์หน้าผมมาตามใหม่ครับหลิ่วตันตัวนี้ครับ เจอกันใหม่แน่นอนครับ เสียงเรียกเลยครับ ไม่หมานครับ ตีพลาดครับผม น่าเสียดายนะครับเรียกดีด้วยนะครับนกป่าครับ มันมีหลิ่วตันทั้งหมดสี่ตัวนะป่านี้ ที่ได้ยินครับเสียงไม่เหมือนกันครับ มีตัวหนึ่งเสียงเออ เสียงกลางไปใหญ่ครับหลิ่วตันครับ แล้วขันช้าๆครับตัวหนึ่งขันถี่ๆครับ ขันจังหวะเร็วนะครับ หลิ่วตันอีกตัวหนึ่งเสียงกลางๆนะครับ อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็เสียง คล้ายๆกับตัวเสียง เล็กนะครับ ขันหลิ่วเหมือนกันครับ แล้วก็มีหลิ่วเฟืองอีกตัวนะครับ เสียงใหญ่นะครับตัวนั้น นี่เจ้าทับทิมครับ เจ้าทับทิมขึ้นต้นนี้ครับ นี่ตะแคงไว้นี่ครับ ไม่ยอมเข้านะครับ เรียกแบบ เรียกจนทั้งเรียกทั้งครูนะครับไม่ยอมเข้าร่วมทับทิมครับ นก น่าจะรู้จริงครับนกแถวนี้ครับ ดูบรรยากาศดีกว่าครับ ก็คือแห้วครับวันนี้ครับ นกค่อนข้างรู้ครับแล้วก็ไล่ตีนะนกจะมีตัว ที่คุม ฝูงอยู่ตัวหนึ่งครับ มีคุมฝูงอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็นกตัวอื่นเข้ามาก็จะไล่ไล่หนีหมดครับไล่ออกหนีหมดนะครับ แต่ตัวเองไม่ยอมเข้านะครับ ไล่คูตัวอื่นครับ มันจะคูเฉพาะนกที่บินนะครับ ดูลักษณะของเขานะครับ คูเฉพาะนกที่บินนกไม่บินเขาจะไม่สนใจเลยนะครับก็ขันแล้วก็เรียกอยู่ข้างๆอย่างเดียวนะ ตอนนี้ผมเดี๋ยวผมก็คงจะกลับแล้วนะครับเพราะว่าประมาณห้าโมงครึ่งนะครับ ครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชม จนจบนะครับคลิปนี้ครับครับขอบคุณครับ